โอ้ประแจไฟฟ้าไร้สาย Maybuck มาตรฐานญี่ปุ่น แน่นอนครับไม่กล่องเครื่องมือเท่ๆแบบนี้เลยครับของมาตรฐานญี่ปุ่นอยู่แล้วมาดูกัน นี่เห็นไหมครับ อย่างเท่เลยครับมาดูกัน เมื่อเทียบไปในตอนต้นเลยนะครับ มันจะมีตัวง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นประแจไฟฟ้านะครับ แบตเตอรี่แล้วก็ใส่ชาร์จนะครับแล้วเสียบแบตเตอรี่เข้าไปปึ้งใช้ได้เลย เห็นไหมครับ จะหมุนซ้ายหมุนขวาปรับได้นะครับ กดตัวนี้เพื่อปรับจะหมุนทางไหน หรือว่าเราจะไปการไม่ต้องการแบบยิงค้างไว้อย่างเงี้ยเผื่อบางทีมันโอเวอร์เกินไปใช่ไหมครับ แล้วกดตัวนี้หนึ่งครั้งจะมีไฟสีเขียวขึ้นตรงนี้นะครับ มันจะเป็นยิงทีละช็อต เนี่ยกดค้างไว้ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันจะหยุดแค่นั้น เห็นป่ะทีละช็อตทีละช็อตเปลี่ยนข้างทีละช็อตทีละช็อต อันนี้คือการบางทีแบบหมุนแล้วมันมากเกินแล้วจะทำให้พังอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดใช้งานใหญ่ๆยาวๆอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดไปได้เลยเต็มที่ครับ กดค้างได้เลย แถมไม่ต้องกลัวด้วยเวลาใช้ในที่มืดเพราะมันมีไฟตรงนี้เวลาเรากดจะมีไฟขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับ มืดแค่ไหนก็ขันได้ นี่มาตรฐานญี่ปุ่นมันจะประมาณนี้แหละครับ Maybuck ประแจไฟฟ้าไร้สาย วู้